น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดผัดกะเพราหมูสับค่ะพี่น้องจ้าผัดกะเพราหมูสับก็สิมีวัตถุดิบก็คือหมูสับค่ะ หมูสับนะคะ แล้วก็ไอ้หอมใหญ่หั่นหั่นซอยไว้ค่ะพี่น้องจ้าไอ้หอมใหญ่นี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะพริกกระเทียมค่ะแม่น้องวุ้นปั้นเอานะคะ ขาดบ่ได้ก็คือใบกะเพราค่ะพี่น้องจ้าเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวน้ำปลาเนาะค่ะเนาะสำหรับเมนูมื้อนี้ผัดกะเพราหมูสับค่ะ ไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะลงมือผัดกันเลยนะคะแม่วุ้นตั้งกระทะใส่น้ำมันเรียบร้อยนะคะ น้ำมันร้อนเราก็จะใส่พริกกระเทียมค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกให้หอมค่ะ หอมใหญ่นี่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก นี่ค่ะ หมูสับของเราลงไปผัดให้สุกค่ะ ผัดหมูให้สุกจั่งสิทำการปรุงเด้อค่ะ แม่นุก็จะผัดไปเรื่อยๆจนหมูของเราสุกนะคะ สำหรับเมนูผัดกะเพราหมูแม่นุก็เคยทำแล้วนะคะ แต่ว่าก็ได้เฮ็ดอีกคือเก่าพี่น้องจ้าคืออยากก็ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ พอหมูแตกแล้วก็สุกแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการปรุงเลยค่ะ มาจ้ะมาปรุงนำกันเลยจ้า ปรุงเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสค่ะ รสดี น้ำปลา น้ำมันหอยจ้ะ กะมือเอาที่เจ้าค่ะพี่น้อง ซอสฝาเขียวค่ะ น้องวุ้นจะใส่ ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะซีอิ๊วดำ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ซิมเป็นรสชาติแซ่บกับใส่ใบกะเพรากับเซ็ตค่ะ นี่ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ใบกะเพราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับผัดกะเพราหมูสับง่ายๆค่ะ ชิมเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าชิมแล้วอร่อยแล้วใส่ใบกะเพราเลยจ้ะ เยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปผัดใบกะเพราให้ยุบกระเซ็ตค่ะ สำหรับเมนูผัดกะเพราหมูสับค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใบกะเพราหลายๆแบบนี้เลยพี่น้อง ไปค่ะบัดนี้ เตรียมไม้ถาดผ้าขาวเตรียมจานมาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราหมูสับค่ะ นี่ค่ะ เตรียมถาดมาแล้วเฮากะสิเทผัดกะเพราหมูสับขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า คุณจะทำการเทเลยนะคะ นี่ โอ้ยพี่น้องกินกับข้าวสวยหอนๆไข่ดาวพริกน้ำปลาเข้ากันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยอายห่วยๆหอมๆกะเพราค่ะสำหรับผัดกะเพราหมูสับของแม่น้องวุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็ไปเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมมาได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า